ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมดร.วีรศักดิ์ ตะหน่องครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการสร้าง playlist นะครับ ซึ่ง ข้อดีนะครับในการสร้าง playlist นะครับ ก็ ทำให้คนดูใน playlist ของเราเนี่ยดูวิดีโอ ของเราได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะส่งผลนะครับต่อยอดวิวของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันนะครับว่าการสร้าง playlist ทำยังไงบ้างนะครับ คลิกกดไปที่ playlist เลยนะครับ เรามาที่ช่องของ มาที่ช่องของฉันนะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับนี่ ไม่ซับซ้อนนะ โปรแกรมอาจจะยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีวิดีโอของเรา ซึ่งก็มีอะไรที่คล้ายๆกัน หรือมีกิจกรรมที่เราทำเป็นวิดีโอเนี่ยคล้ายๆกันหรือหลายแบบนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการที่จะเอารายการคล้ายๆกันเนี่ยมารวมใส่ในเพลย์ลิสต์เดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างนะครับ YouTube หลายช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำว่า playlist นะครับอยู่ด้านบน เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับที่ playlist เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะมี playlist เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตนิดหนึ่ง playlist ก็จะมีหลายรายการนะครับ มี playlist หลายอย่างเช่น ผมก็จะมี playlist เพลงนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 16 รายการนะครับ เพราะเราก็ฝึกทำใหม่ แล้วก็มี playlist เกี่ยวกับ YouTube นะครับซึ่งเราก็กำลังศึกษานะครับ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็มี ด้าน อาหารด้วยนะครับ อาหาร นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบนะครับ มี 13 รายการ แบบทดสอบผู้อำนวยการ 17 รายการนะครับ มีบางผมก็ยังไม่ทำปกนะครับ แลบลิ้นเลย นะครับ YouTube เลือกปกให้นะครับ หรือการทำยูทูบเบอร์นะครับ เราก็จะมีเรามีรายการที่เราเรียงไว้เพื่อเราจะย้อนดูแล้วก็ศึกษาได้นะครับ เกี่ยวกับโรงเรียน คือเกี่ยวกับที่ทำงานของเรานะครับ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับการเรียนการสอน Active Learning นะครับ แล้วก็การ Expert Meeting แล้วก็ เพลงนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ก็คือรายการหรือ playlist ที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ในช่องเดียวก็เพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเปิดก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ทีนี้ สมมติเราจะไปดู รายการแรกก็คือรายการเพลงนะมีอยู่ 16 รายการนะครับถ้าคนดูเข้ากดมาดูในช่องของเรานะครับสมมติเขาคลิกมาดูที่วิดีโอของเรานะครับมันก็จะมี 16 รายการเลยจัดเรียงนะครับ จัดเรียงถ้าเขาดูทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาดูทั้งหมดมันก็จะมี 16 เพลงเขาก็จะ รันไปเรื่อยๆนะครับตามวิดีโอที่เรามีนะครับตามวิดีโอที่เรามี มันก็จะเป็นเพลงทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ list นะ เพลงนะครับเราไปดู วิดีโออันแรกนะครับ
ด้วยความตื่นเต้นนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก
เพลงนี้จะเป็น
Volunteer to Thai Project หรืออาสาสมัครประเทศไทยนะครับเอื้อเฟื้อเรื่องของเครื่องเสียงและสถานที่นะครับโดยมิสเตอร์
ซีมาฮักอย่างตอนนี้นะครับซีมาฮักอย่างตอนนี้ นะครับ แล้วทีนี้ด้าน
ไล แรกเนอร์ครับ
เดี๋ยวผม
อันนี้เรามาฟังเพลง
จะ อันนี้
อะคูสติกนะครับของต่ายอรทัยนะครับ
เป็นคลิปเกี่ยวกับเพลงนะครับผมขอปิดเสียงนิดนึงนะครับ ทีนี้เราจะมองไปที่ด้านขวานะครับด้านขวามือนะครับ มันจะมีคำว่าเพลงนะ แล้วก็บวกเครื่องหมายบวกก็จะเป็นอะไรนะครับ เครื่องหมายบวกตัวนี้มืดนะมุมนี้ผมใช้ไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นบวกนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะบวก เข้าไปในเพลย์ลิสต์ต่างๆได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เวลา ที่ ดูวิดีโอของเราจะดูด้านขวามือนะครับดูด้านขวามือ ด้านขวามือนี่จะเป็นวิดีโอ 16 รายการนะครับเราสามารถคลิกที่ สามเหลี่ยม เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ สามเหลี่ยมคือตรงนี้นะครับ ขออภัย ไม่ชัด สามเหลี่ยมคือตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมคือตรงนี้ก็คือ มันจะอยู่ด้านขวามือของเรา มันก็จะเป็นรายการเพลง ที่เรามีนะครับที่เรามีอยู่ในเพลย์ลิสต์ของเราเลยนะครับถ้าเขากดมาดูของเราทั้งหมดมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับทั้ง16 รายการนะครับทั้ง16 รายการ ฉะนั้นก็จะเป็นวิดีโอที่เรา มีนะครับในเพลย์ลิสต์ของเรา แล้วทีนี้ เวลาเราจะสร้างเพลย์ลิสต์ใหม่ นะ หรือว่ามันไม่มีอยู่ในรายการนี้เราจะทำยังไงนะครับเรากลับไปก่อนนะครับ กลับไปก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ playlist นะ แล้วก็ค้นหาวิดีโอ สมมติวิดีโอนะครับ วิดีโอตัวนี้
นะครับในการที่จะเข้าไปยืนยันนะผมคลิกเข้าไปนะครับตอนนี้ผมค้างอยู่หน้า YouTube ใครที่ไม่ค้างอยู่หน้า YouTube นะครับให้พิมพ์ไปเลยนะฮะว่า youtube.com
เราก็สามารถที่จะบันทึก
ทีนี้บางคน
ไปที่
งงว่าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้มันคืออะไรนะครับ
playlist ใหม่ก็คือมีเครื่องหมาย
สมมุติว่าอันนี้คือช่องของเราอยู่หน้า
โทษนะครับ
YouTube นะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับให้ทุกคนติ๊ก
สมมติตัวนี้นะครับก็จะเป็น บวก เห็นไหมครับด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือจะเป็น playlist ใหม่นะครับเราสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ playlist ใหม่ชื่ออะไร ชื่ออะไร playlist ใหม่ชื่ออะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับแล้วเราก็สร้างนะครับ มันก็จะเป็นการเรียบร้อยนะครับเวลาเราอัปโหลดนะครับอัปโหลดวิดีโอเข้ามาเราก็แยกไว้ได้เลยนะครับว่าจะอยู่ใน playlist ของข้อไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะครับมี การเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับการทำ YouTube นะครับก็จะนำมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ